ความบริสุทธิ์ที่ต้องเลือกเอง เมื่อถึงเวลาที่เอสราต้องพาผู้คนกลุ่มใหญ่กลับเยรูซาเล็ม พระคัมภีร์บอกว่าเขาตรวจสอบรายชื่อทุกครอบครัว เพื่อให้แน่ใจว่าคนที่จะกลับนั้นเป็นชาวอิสราเอลโดยสายเลือดจริง เพราะนี่คือกลุ่มคนที่พระเจ้าจะใช้วางรากใหม่ให้กับประเทศ หลังจากนั้นเอสราตระหนักว่าคนที่จะออกเดินทางต้องมีผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องถวายบูชาตามพระวิหาร เขาจึงส่งคนไปตามลูกหลานเลวีให้มาร่วมในการเดินทางด้วย ก่อนออกเดินทางเอสราประกาศให้ประชาชนถืออดอาหาร และทูลขอหนทางที่ถูกต้องทั้งการปกป้องจากพระเจ้า เพราะเขาเลือกจะไม่ขอกองกำลังคุ้มกันจากกษัตริย์เปอร์เซีย เนื่องจากเขาบอกกษัตริย์ไว้แล้วว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าสถิตอยู่กับผู้ที่แสวงหาพระองค์ ดังนั้นเขาจึงต้องยืนยันอยู่บนความจริงนั้น เขานำประชาชนอธิษฐานและพระเจ้าก็ทรงตอบคำขอ เมื่อถึงเยรูซาเล็ม พวกเขาถวายเครื่องบูชาทั้งหมดแก่พระเจ้าอย่างเป็นระเบียบ และมอบทรัพย์สินของพระวิหารที่กษัตริย์เปอร์เซียส่งมาไว้ให้ในมือของปุโรหิต เพื่อใช้อย่างถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้า แต่เมื่อก้าวเข้าสู่บทที่เก้า เรื่องสำคัญจริงๆก็ปรากฏขึ้น หัวหน้าประชาชนมาบอกเอสราว่าชนชาติอิสราเอลจำนวนมาก รวมถึงปุโรหิตและคนเลวี ได้แต่งงานกับคนต่างชาติที่มีการดำเนินชีวิตตรงข้ามกับพระเจ้า ซึ่งหมายถึงพวกเขากำลังค่อยๆเอาความเชื่อของโลกเข้ามาปนกับความเชื่อของตนเอง ทันทีที่ได้ฟังข่าวนั้น เอสราฉีกเสื้อผ้า นั่งเศร้าใจ และคร่ำครวญต่อพระเจ้า เพราะเขารู้ว่าสิ่งนี้คือเหตุผลเดิมที่ทำให้อิสราเอลพินาศ และถูกกวาดไปเป็นเชลยในอดีต นั่นคือการปล่อยให้ใจของตนผสมกับโลก จนพระเจ้าถอนการปกป้องออกไป คำอธิษฐานของเอสราในบทที่เก้า เป็นหนึ่งในคำอธิษฐานที่สะเทือนใจที่สุด เขายอมรับต่อพระเจ้าตรงๆว่า พระเจ้าเราควรจะอับอาย เพราะบาปของเราเพิ่มขึ้นสูงจนถึงฟ้าสวรรค์ เขายอมรับว่าแม้พระเจ้าจะทรงเมตตาให้พวกเขากลับบ้าน แต่ประชาชนก็หันกลับไปทำบาปเดิมอีกครั้ง เมื่อประชาชนได้ยินคำอธิษฐานของเอสรา หลายคนรู้สึกผิดจนร้องไห้ และมีผู้หนึ่งชื่อเชคานิยาลุกขึ้นมาพูดกับเอสราว่า เรายังมีความหวัง เพราะเราจะทำพันธสัญญากับพระเจ้าอีกครั้ง โดยเลิกความสัมพันธ์ที่ผิดทั้งหมด เอสราจึงลุกขึ้นให้ชนชาติอิสราเอลทั้งหมดสาบานว่าจะทำตามพระเจ้า หลังจากนั้นพวกเขารวมตัวกันในสามวัน ท่ามกลางฝนตกหนัก และความกลัวต่อพระเจ้า ทุกคนยืนอยู่ด้วยหัวใจที่เจ็บปวด เพราะรู้ว่าต้องตัดสินใจสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิต นั่นคือการปล่อยบางสิ่งที่ผูกใจไว้มานาน พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขายอมฟังและทำตาม แต่เนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากและสถานการณ์ของแต่ละครอบครัวต่างกัน พวกเขาจึงจัดผู้รับผิดชอบตรวจสอบเป็นรายครอบครัว เพื่อให้ทุกเรื่องถูกพิจารณาตามความยุติธรรม และตามพระประสงค์ของพระเจ้า บทสุดท้ายสรุปชื่อคนที่ละเมิดพระบัญญัติไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังระลึกว่าเมื่อใจปนกับสิ่งที่ขัดขวางกับพระเจ้า ชีวิตทั้งชีวิตก็เบี่ยงไปจากพระพรได้ง่ายเพียงใด บทที่ แปด ถึงบทที่ สิบ จึงไม่ได้เน้นเรื่องการเดินทางกลับบ้าน ไม่ใช่เรื่องถวายเครื่องบูชา ไม่ใช่เรื่องความขยันของประชาชน แต่เป็นเรื่องหนึ่งเดียวคือพระเจ้าเรียกประชากรของพระองค์กลับสู่ความบริสุทธิ์ และความบริสุทธิ์ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าฝืนให้ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกเอง ทุกครั้งที่เราปล่อยให้สิ่งที่ผิดออกจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ห่างจากพระเจ้า ความคิดที่ดึงเราลง นิสัยที่ทำให้ใจอ่อนกำลัง หรือความเชื่อผิดที่เคยพึ่งพามาก่อน เรากำลังตอบสนองพระเจ้าเหมือนที่ชาวอิสราเอลตอบในวันนั้นว่า เราจะทำตามสิ่งที่พระองค์ตรัส และเมื่อคนยืนอยู่บนความบริสุทธิ์ พระเจ้าจะคืนการปกป้อง คืนการทรงนำ คืนพระคุณ คืนความชัดเจน คืนการทรงสถิต และคืนการเริ่มต้นใหม่ ให้เราลองถามใจตัวเองว่ามีอะไรในชีวิตที่ฉันต้องปล่อย เพื่อให้หัวใจกลับมาบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าอีกครั้งหรือไม่ เพราะเมื่อหัวใจสะอาด พระเจ้าไม่เคยรอช้าที่จะเติมฤทธิเดช การนำ และพระพรกลับมาอีกครั้ง